เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่ผ่านทางมาด้วยนะครับจะเรียกว่าสู่channel ฝันกลางวันนะครับผมนะฮะก็วันนี้นะครับอยู่กับเราอ่าในเกมอ่า NARUTO TO BORUTO อ่า SHINOBI STRIKER นะครับผมใน part ที่สามแล้วนะครับผมนะฮะซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยเราตามเก็บอ่าภารกิจนะครับเพื่อที่จะได้กระสุนวงจักรมานะครับแล้วดู ดูดูฟากาวะที่เปลี่ยนไป ดูฟากาวะใส่เสื้อใหม่นะครับเอออาจจะแบบดูดีหน่อยกว่าแบบไอ้เสื้อลายๆนั้นหน่อยวะผมว่าสีแดงเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเสื้อของโบรุโตะนะผมไปเปิดกล่องมาได้แล้วก็เปลี่ยนกางเกงใหม่ซะหน่อยให้มันมีเหมือนกับ เออของ อ่ากล่องใส่อุปกรณ์นินจาหน่อยนะครับ โอเควันนี้เราก็จะมาลอง test ลอง test กระสุนวงจักรดูนะครับว่ามันเป็นยังไงโอเคแต่คร่าวๆที่ผมไปลองศึกษามาคร่าวๆนะครับคือมันมีทำให้ตายเหรอทุกคนคือกดเลขสามไปเออ skill หนึ่งสองสามอ่ะเออผมไม่เคยกดเลขสามเลยไป ฉะนั้นเราจะมาลองดูกันในภารกิจ นี้ครับ
What'll it be?
สวัสดีครับครู solo mission เช่นเคยครับอุ้ยไม่มีภารกิจที่ให้แนะนำแล้วว่ะ ตันเหรอ เดี๋ยวนะ ภารกิจตันหมายความว่าไงครับ ครูครับ แสดงว่ามันมีภารกิจที่เราต้องไปทำเหรอ บ้าไปแล้วแล้วภารกิจเราจะไปทำต่อยังไง มีภารกิจบอกไม่มีภารกิจบอกผมไม่ เฮ้ยครูล็อกลีว่ะ
Mm-hmm. Fired up!
โอเคเหมือนเราน่าจะได้ฝึกกับครู
Let us work on.
ทำอะไรอะครู นี่เดินทัวร์ก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าผมไปรับภารกิจกับครูคาคาชิไม่ได้เลยเดี๋ยวไปหาท่านรุ่นที่เจ็ดดูดิ รุ่นที่เจ็ดว่าไงครับ มีอะไรพูดเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะ เป็นชิกามารุแล้วว่ะ อ๋อนี่คือก็ต้องคือ online mode อยู่ดีครับชิกามารุตรงนี้ โดดลงนี้ไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วแล้วภารกิจไปทำยังไงวะ คือแบบ นี่ซาสึเกะเพิ่งมาหา นารูโตะนี่งานยุ่งนะครับไม่ว่างมาอยู่นี้แน่นอน
Thanks for coming.
โอเคนี่ภารกิจมาแล้วครับผมเป็นคลาสซีนะฮะ ก็ว่าอยู่รู้สึกว่าเราต้องไปเดินทางตามหาแล้วก็ทำภารกิจต่อไปเรื่อยๆนะ แปลก นินจา master เราเลือกคนได้หรอ เฮ้ยเราเลือกมากับปักเกะได้ไหม หรือว่าเอาเป็นหัวหน้ายามาโตะดีวะหรือว่าเอาครูดีวะ ผมเอาหัวหน้ายามาโตะแล้วเฮ้ยเอา ซากุระดิเอาสาวๆมาเคียงเคียงคู่ เออให้สาวๆเอาไว้ฮิวนะครับส่วนเรานั้นก็จะเล่นสาย attack ถูกต้องไหม โอเคลุยกันเถอะ รู้กันเถอะฟากาวะ เฮ้ยนี่แต่งตัวเหมือนเราเลยอะ ไอตัวเนี้ยข้างบนน่ะเอ้ยแต่งตัวเหมือนเราเลย เราแค่ไม่มีผ้าผ้าโพกหัวแค่นั้นเอง <laughs> ต้องไปตัดผมใหม่อะดูทรงละ ไม่ไม่ไม่เราจะเป็นเอกลักษณ์นะฮะไม่ได้ไม่ได้
Hey, what are you doing?
มาเจอกับลีครับผม
You are late. You should have come thirty minutes early.
ในสายไปสามสิบนาทีนะ คือลีเขาเป็นคนเป๊ะๆนะครับ คือมึงจะมีเรื่องกูว่างั้นเถอะลี
Today, two of the most powerful people in the village are going to train us.
วันนี้ฉันจะมาสอนพวก นายนะ
Let us go all out and fight until we drop.
เออโอเคโอเคได้ได้ได้ลุยกันเลยดีกว่า
Oh,
อย่าพูดมาก
and please do not go into the deep part of the forest.
ลี ทรงผมนายกับทรงผมเราทรงเดียวกันนะ
It is extremely dangerous.
เราซากุระมาไม่ใช่เหรอ วะ
Now then, let us begin our training. Are you ready?
พร้อม
Okay, we are counting on you two.
กู มึงพูดอยู่คนเดียวอ่ะล็อก ลี
Please help us train.
มึงพูดคนเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วอ่ะ
Are you ready to begin?
พร้อมที่จะเริ่มมาหรือยังล่ะ
Naruto Uzumaki has arrived. I'm ready to help you train for real, Bushy Brows.
ฉันจะคือนารูโตะพร้อมที่จะช่วยนายแล้ว ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
I'm all ready.
ปาไปด้วยกระ กระสุนวงจักรเลยไปหมดเลยชิบหายแล้วอุตส่าห์ใช้ เออว่าไงครับครู เออกระสุนวงจักรไปดิเอ้ย อะไรกันครับเนี่ยผมไม่ให้ครูใช้หรอครับ อะไรนารูโตะอะไรมึงเออ สลาตันโคโนฮะไปดิ เออแตกไปหนึ่ง โอ้โหใครโดนลุมอยู่ตรงนั้นน่ะ กระสุนวงจักรไปดิเออโอ้โหมันมีท่าใช้แล้วมันดีอย่างนี้นี่เอง สลาตันโคโนฮะครับผม ไม่ได้แดกครับครูครับ
I'll finish this in one
ครูก็แตกไปแล้วผม
Here I go!
เปรียวเลือดก่อนเปรียวเลือดก่อน
I knew we would be in for a real fight. But our training is not over yet.
ยังไม่จบตอนนี้เลยนะ
Let me help.
ไอรีบอกว่ะ
I will be fine on my own. Leave it to me.
Let me help.
ตามมาเพื่อน
To me.
Let me help.
เอาเลือดแล้วก็โดดลงไปลุยวะ
My own.
เปิดไปเลยแย่งเอาพลังมึงอ่ะนารุโตะ กระสุนวงจักรไปดิต้องอย่างนี้ครับโอ้โหมันค่อยดูมันขึ้นมาหน่อย ให้มีท่าได้ใช้หน่อย เออแลกเงาเราก็กระทืบบอกเลยช็อตเนี้ย แล้วไงครับเยอะแล้วไงครับ กระสุนวง จากไปดีเออ อย่ามายุ่งครับอย่ามายุ่งครับผม เราใช้มีดนินจาอยู่นะโคตรเท่ผมบอกเลยว่าอย่างเท่เออเออ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ถ้าไม่ตายเลยครับว่าผมอยากได้เนี่ย เออ ไงครับครู โอ้โหครูแม่งของจริงจัดว่ะคือเก่งมากมากอ่ะ เลือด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 เออสลัดตันโคโนฮะเก็บเลือดก่อนครับ โอเค ถ้าไม่ตายผมว่ะ เออระเบิด เบิดลมปานว่ะใครมงว่ะ เออใครมงไม่รู้ครับ อะไรครับครูครับ นินจาก๊อปปี้แล้วไงครับครู <laughs> โอ้กระสุนจากว่าว บล็อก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 เต้บล็อกอ่าฟังกันว่าอ่า อ่าอย่าตกตึกตาย ไม่แตกไม่จบไม่สิ้น เพราะครูคนเดียวเลยครับผมหืม ยังไงครู มึงเป็นยังไงเฮ้ยครูมันหายตัวว่ะทุกคน ยังเฉียบอ่ะครูมันยังเฉียบอ่ะ กระสุนวงจักรเบ้าอีกเลยครับครูมันหลบอ่ะยังเก่งจริงจะหลบ <laughs> อืมสลาตันโคโนฮะ ต้องทีเผลอแหละครับต้องทีเผลอครับบอกเลย ต้องทีเผลอว่ะทุกคน เก็บตังค์ก่อน
That is the end of our second training session.
ถ้าไม่ตายของ เราเหมือนเป็นการเปิดประตูนะทุกคน
To me! Uh,
เปิดด่านไค มงของ
it was a tough fight,
ล็อกลี ครับ
but Guy Sensei would only laugh at me if I were to give out here. Okay, time to get pumped up for our next battle!
Let me help.
โดดไปทางนู้นก่อน นินจาก็ตายเป็น มีเลือดอยู่ตรงนี้นะครับจำไว้ มีเลือดอยู่ตรงกิ่งไม้ตรงนี้ ถังใหญ่ด้วยถังเบ้อเร่อเลย
Well then, guess I'll get serious now too.
We are definitely gonna win this.
สลายรันโคโนฮะครับผม ทางนี้ครับครู กระสุนวงจักรไปดีนารูโตะ มันเป็นยังไงเออเออโอ้โหเจ็บจัดเลยว่ะ อืม กำลังชุลมุน <laughs> ชุลมุนกันอยู่ เราจะไปเปิดด่านไคมงกับเขาอุ้ยผมเจ็บจัด เออ โอ้ยครูครูอีกแล้วมึงอีกแล้วนะครูนะเก็บเลือดก่อนครับ จะตายเอาจะตายเอาเชี่ยเอ้ย เฮ้ยจะตายทุกคน เก็บเลือดก่อน โอเคเปิดด่าน กำลังเปิดด่านไข่บงอยู่เพื่อน กระสุนวงจักรไปดี เออโอ้โหดาวกระจายวงจักรอย่างเท่ อืมครูแตกเลยครับช็อตนี้ นารูโตะนารูโตะเพื่อน เออ มันเป็นยังไงมันเป็นยัง ไง
I'm on fire! I cannot believe we made it this far. Wow, great work! All right, next comes our final spar.
โอเคต่อไปเป็นการนัดต่อสู้นัดสุดท้ายแล้วโอเคโดดไปครับ จัดมา
Let me help.
For our last bit of training,
เลือดอยู่ข้างหน้านะครับ
Naruto is going to call out someone special.
จำไว้จำไว้จำไว้ ตื่นเต้นจัดเลยว่ะมันยาวเรื่องอยู่นะทุกคนนะ ไอ้เชี่ยลูกพี่กามาอีกแล้วเหรอ อันนี้เป็นตัวพ่อเลยครับ คือ ใน part ก่อนที่เราแตกก็คือตัวลูกนะนี่คือพ่อครับ เชย ปาดาวเข้าใจไป โดดไปรวบด้วยแล้ว สลาตันโครุฮะ กระสุนวงจักรไปดิโอ้โหสะกิดตูดอ่ะ ผมบอกเลยว่าสะกิดอ่ะ อ้อมไปก่อนครับอ้อมลูกพี่กามะไปครับ แกกำลังจะไอ้นี่นะครับสตันอยู่ครับผม กระสุนวงจักรอัดตูดไปอีกครับโอ้โหสองคนน่ะผมบอกเลย โอ้ยน้ำเมือกครับโอ้โหน้ำลายครับ ไม่น้ำลายดิลูกพี่ไม่น้ำลายดิโอ้โหโอ้โหอย่างแรง หายตัวไปไหนแล้ววะ เก็บเลือดตรงนี้ไปครับ โดดขึ้นไปมา โอ้โห สลาตันโคกระสุนวงจักรไปดิ โอ้โห จะตก เป็นนินจาก็ตกตึกเป็นอะ โอ้โหโอ้โหลูกพี่กามาไปอย่างเอาอะเฮ้ยใจเย็นพี่ โอ้โหอย่างโหดครับสตันอยู่นะช็อตนี้ กระสุนวงจักรไปดิ สลาตันโคโนฮะไปดิ เปิดด่านประตูครับ คือเราเปิดด่านเนี่ยผมรู้สึกว่าเลือดเราเพิ่มเลยนะ ปะ ดาวกระจายไปก็พอครับช็อตนี้ ไปไหนแล้ววะ แกหนีวะ ผมว่าแกไม่ได้หนีหรอกครับต่อลมหายใจให้เรา <laughs> ต่อลมหายใจให้เรา วิ่งอ้อมมา อ้อมไปกับทางลีนะฮะ เฮ้ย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 ผมจะตก ว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วโดดขึ้นไป ปิดฉากด้วยกระสุนวงจักรหล่อๆ โอ้โห อย่างบ้าไปแล้วอ่ะ
No way I can lose this!
โอ้ยสนุกว่ะทุกคน <laughs> รีบอกเราทำได้ ใช่
We did it!
โอ้โห สู้กับสัตว์อัญเชิญอย่างเงี้ย เฮ้ยเพราะว่าผม
I was really able to feel myself grow as a result of this training.
อยากได้คาถาอัญเชิญ บ้างวะ
Well, let us keep on honing ourselves, okay?
นี่แค่แรงดีแต่ภารกิจไม่ยังยากขนาด นี้
Thank you. Thank you so much.
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วย โอเค ขอบคุณเหมือนกันครับลี สุดยอดมาก ไม่แตกครับ ผมนึกว่าเราจะแตกเราไม่แตกนะครับ เกมนี้ รอบนี้สิ ภารกิจนี้คือเราไม่แตกครับผม อย่างเข้ม ผมอยากจะทำอ่าตัวภารกิจของพลังของนารูโตะไปให้ที่สุดก่อนนะ ผมอยากรู้ว่าเรายิ่งทำไปเนี่ย เราจะยิ่งได้นั่นไปหรือเปล่านะ ได้ของทางด้าน
What'll it be?
ถ้าไม่ตายแบบเปลี่ยนจากกระสุนวงจักรเป็นกระสุนวงจักรยักษ์แล้วก็แบบอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้น ภารกิจรู้สึกว่าต้องไปคุยกับใครสักคนก่อนถึงจะได้รับมานะ ตอนนี้คือปิดปิดหมดอยู่ โอเค เดี๋ยวไปหาก่อนครับ ไปหาก่อนนะ แล้วจะไปหาคุณลีครับ <laughs> คุณลีด้วยนะ เพราะตอนนี้มันแก่กันหมดแล้วทุกคน ภาพปัจจุบันนี้คือแก่แล้วนะ ลีก็คือเป็นคุณลีเลยครับ เขาก็มีลูกกันมีเต้ากันหมดแล้ว เราต้องเรียกคุณลีแหละ ไม่ใช่ไอ้ล็อกลีแบบเด็กกระโปรงสมัยก่อนนะดูแกแต่งตัวเหมือน
Yeah!
โอเค complete เลยครับผม อ๋อ ได้พลังของล็อกลีมา stealth ได้หมด stealth มา
This is
โอเค ภารกิจน่าจะได้มาแล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ แต่ว่ามีพลังของลีมาแล้วครับ ที่ให้ฝึกได้ เดี๋ยวมาเปิดกล่องเพิ่มก่อน
What'll it be?
มันก็มีตัวละครไม่มากนะ มันก็มีแค่เท่านี้แหละ เดินไปเดินมาอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องครับ สองกล่อง ได้แว่นตาของใครมาไม่รู้ครับ แล้วก็ได้เสื้อของไซเหรอ คอสตูม อันนี้คือเสื้อ ก็ยังเสื้ออยู่ดีนะ คือนึกว่าจะมีอะไรเท่ๆให้ใส่อ่ะ อันนี้เป็นแว่นตาผมยังไม่ work ครับ ยังไงแว่นตาส่วนเราก็ไม่ work อะตอนนั้น อวตาร part เปลี่ยนทรงผมกันเลย อ๋อ ทรงผมมีเพิ่มขึ้นนอกจากตอนแรกที่สร้างครับ โอ้แต่ถ้าลีเนี่ยเราใช้ลีหรือซาสึเกะเนี่ยเราจะไม่มีผ้าคาดหัวจริงเหรอทุกคน เห็นว่าผ้าคาดผมไม่มีครับไม่งั้นผมเราจะเราจะไม่นะ เปลี่ยนหน้าเพิ่มไหมหน้าตาดุดันอะไรเงี้ย ไปสักดงสักหน้าไอ้บ้าเอ้ย มันก็มีเพิ่มหน่อยๆนะ แฮนด์แบนที่หัวครับ มองไม่เห็นแล้วผมบอกเลย มันมันติดอยู่ในผมอะไรของเราอะบอกเลย ผมบ๊อบของเราต้องเฉียบจัด โอเคเราเป็น ไม่ต้องเปลี่ยนนะไม่ต้องเปลี่ยนฉายาที่ว่า เป็น <coughs> หมู่บ้านคนของโคโนฮะนะครับ ดูก่อนว่าเรามีอะไรมาเพิ่มนะรู้สึกเหมือนจะได้ ไม่ไม่ accessory ก็เสื้อปะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวไปดูเสื้อก่อนครับ อ๋อมีเสื้อของซาอิมา ไม่เข้ากับเราเลยแหละ เราใส่ของบรูโตะนี่เท่กว่านี่ก็เสื้อของซาสึเกะนะครับในตอนที่ ที่จบเนี่ยแหละ เสื้อของบักเกะ ผมว่าใส่เสื้อของโบรูโตะดีเลยครับสีแดง ของซาอิก็งั้นๆครับ กางเกงใหม่ยังไม่มีนะแล้วก็ accessory เฮ้ย โมโมชิกิเหรอ เขาของโมโมชิกิครับ โมโมชิกินี่ผมว่าน่าจะเป็น ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ <laughs> ผู้หญิงคนไหนวะ ของตระกูลอาซูซุกิอ่ะงงไหม พูดยากนะคนไม่เคยอ่านอ่ะ เออไปดูภารกิจก่อนจะมีให้เพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูทางซาสึเกะก่อนครับ ว่าไงซาสึเกะ
Wanna fight?
นี่เราจะมีลีมาเพิ่มครับนี่เป็นท่าของลี เป็นความเร็วนะ
I am counting on you.
Let me at him!
เราจะต้องเอานี้มาได้ก่อนนะผมไม่อยากได้เสื้อของนารูโตะเซตว่ะเขาบอกเงี้ย หรือว่าเราจะ skill เพิ่มวะแต่ว่า ชิโดริเหรอผมว่าชิโดริของซาสึเกะเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น ใช่เลยครับน่าจะเป็นแบบเคสของการดาวกระจายเฉยนะมาดูของนารูโตะครับ โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงถ้าสามดาวอ่ะ สามดาวกระจายอ่ะจะได้เป็น ของทางด้านไอ้นี่นะกระสุนวงจากดาวกระจายครับ มันก็จะไปเรื่อยแล้วก็มี ทางด้านคาถาแยกเงาพันล่าง มันอัพไปเรื่อยอ่ะเราต้องเล่นเล่นตัวตัวใดตัวหนึ่งไปเรื่อยครับ ขนาดนั้นเลยเนี่ย อ๋อมีบอกครับผม ชานิจาไม้ล็อกลีโอ้โหเปิดแปดด่านเก้าด่านสิบด่านแล้วเอาของนารูโตะไปก่อนนะผมอยากได้ท่าโจมตีที่มันยิ่งใหญ่ ก็ต้องก็ต้องเป็นนารูโตะแหละท่าโจมตีที่ยิ่งใหญ่
Huh? Now what?
โอเคมีภารกิจไหมทำต่อแล้วนะฮะ stealth อ่ะขโมยคัมภีร์เหรอ ผมเอาซากุระมาด้วยแต่ทำไมรอบที่แล้วไม่ได้ซากุระมาวะ เป็นนารูโตะเฉย ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะฮะ นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเล่นเป็นซากุระเราไม่ได้เล่นเป็นตัวเองอ่ะเนี่ย หยุดหยุดเลย ชิบหายละ เอาผมก็นึกว่าเลือกเป็น ตัวละครผู้ช่วยป้าไปแล้วครับ นี่คือฮิวตัวเองวะน่ะอุ๊ยอุ๊ย เออท่าหมัดหนัก เล่นเป็นซากุระก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร โอ้ยฮิวครับอ๋อฮิวรอบข้างด้วย นารูโตะ ฉันฮิวให้เธอนะ คัมภีร์อยู่นั่นครับ โอเคขโมยคัมภีร์ครับ วิ่งเก็บตังค์อีกบ้าเลย โอเคต่อไปไปทางนู้น โดดไปตรงกลางก่อน อย่าข้ามขั้นอย่าข้ามขั้น มาเลยเจ้าพวกนินจา เออหมัดพลังช้างสารอุ้ย เอออะไรครับไม่ได้กินเหรอครับ เออต้องเล่นซากุระให้ดีที่สุดว่ะช็อตเนี้ย คัมภีร์ตกแล้วนะแต่ว่ายังเอาไม่ได้ครับ อืม โอเคซากุระแม่งหมัดหนักจัดอะ เออ เก็บคัมภีร์ก่อน โอเคผมจะเปิดได้แล้วนะ คือตอนนี้ซากุระถ้าไม่ได้น่าจะเป็นเปิดไอ้นั่นได้แล้วอะ เปิดอะไรนะ เปิดของท่านรุ่นที่หนึ่งอะวิชาเซียนของรุ่นที่หนึ่งครับที่ว่าป้าซึนาเดะใช้แล้วก็มีกฎอยู่ที่ว่า มีแค่ป้ากับซากุระที่ใช้ได้ครับ เปิดดูแล้วกันนี่ไงเห็นว่าเป็นรอยสักตรงเนี้ย โคตรเฉียบอ่ะเออ ตีเออตีอุ้ยอุ้ยต้องต้องฮิวตัวเองครับ เออซากุระลูกเอ้ย <laughs> เป็นนินจาแพทย์นี่ลำบากจัดอะบอกเลย เออมันยังไงกัน ฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบต้องร้อน ไม่ต้องรีบต้องร้อนไม่ต้องรีบต้องร้อนแป๊บเดียวเลือดเต็มว่ะ โปรเทคด้วยนารูโตะ ไปไหนต่อบอกมาค่ะ ฉันพร้อมค่ะ ไม่ได้แดกค่ะไม่ได้แดกหนูค่ะ เออเปิดโหมดเซียน เออมันเป็นยังไงกันคะพี่ โอ้โหคือฝั่งนั้นตีแรงกันจัดแล้วอะตอนนั้น เออโอ้ฮิว <laughs> เต็มหน้าเลยบ้าเอ้ย ใจเย็นซากุระลูก โอ้โหใส่แหลกกับหมดเลยช็อตเนี้ย สองคัมภีร์ครับ เออมันเป็นยังไงอุ้ยโอ้โหเจ็บจัดเลยว่ะ โซล่าคือช็อกมากอะช็อตเนี้ย เราตัวเอาไม่ลงอะช็อตเนี้ย อย่ามายุ่งเอออย่ามายุ่งกับน้อง ปาดากระจายอยู่ห่างนะเราโตมึง protect ดิวะ โอ้ <laughs> ไม่ดูแลน้องเลยบ้าเอ้ย คือคัมภีร์มีให้เก็บเยอะมากช็อตเนี้ย โอ้โห ฮิวกลางอากาศก็ได้เหรอเนี่ย นารูโตะมันไปไหนของมันวะ เออ ขโมยมาหมดแล้ว มันเป็นยังไงกัน เออมาเลยครับ จัดการเลยนารูโตะ โอ้โหจะเสร็จอยู่แล้วบ้าไปแล้ว เคลียร์คนก่อนก็ได้ครับผม มันอะไรกันคะ อะไรกันกับหนูคะ อือหือ ฮิวว่ะ ประเด็นคือไอ้นารูโตะเนี่ย <laughs> มึงทำงานบ้างปะเนี่ยกูจะตายแล้วนารูโตะกูจะตายแล้ว เออ โอ้โหเจ็บจัดครับซากุระเจ็บมาก อีกห้าสิบวิเท่านั้น หน้าเทาเลยด้วยตายครับ หน้าเทา ผมก็นึกว่าไอ้เหี้ยนึกว่าเป็นผู้ช่วยเราว่าจะเอาซากุระไว้ฮิวซะหน่อย กลับกลายเป็นต้องเอาซากุระมาเล่นเฉย ประเด็นคือจะเคลียร์ยังไงให้นารูโตะมาคุ้มกันเราครับ เออ หมดสักทีโอ้โหตายไปหนึ่งครับ เราต่อวิ่งไปไหนไม่รู้ <laughs> ถ้าเราเล่นฟากาวะผมว่า น่าจะดีกว่านี้ว่ะ เออเรามีกระสุนวงจักรมีถ้าเปิดประตูไลมงอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่าว่ะ แต่ก็ได้เอสอยู่ดีครับ โอเคไม่เป็นไรถือว่า ไม่ขี้เหร่แต่ก็เกือบแตก ช็อตนี้ มีใครไปหาไหมช็อตนี้ก็ไม่มีครับมีแมวเหรอและคุณวะ บ้าไปแล้ว อ๋อนี่ไงโอ้โหมายืนอยู่นี่ไม่มีบอก ไม่มีกล่าว
I'm counting on you.
คุณกาละครับผม โอ้โหถ้าสีแดงนี่คือเท่เฉียบจัด โอเค โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็ได้เวลาอันพอสมควรแล้วแหละนะฮะ ก็คือ อ่า part หน้าเรารับภารกิจกับกาละไว้นะครับว่ารู้สึกว่าเหมือนจะไปตบกบหรืออะไรทุกอย่างลุงที่กามาอีกแล้วนะฮะ ก็ ขอบคุณมากทุกคนมากที่รับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน part หน้านะครับว่า พอเข้าใจแล้วครับคือภารกิจเราทำเสร็จปุ๊บเราต้องวิ่งหาคนเพื่อรับภารกิจเพิ่มเติมนะฮะอะไรอย่างงี้ โอเค ในวันนี้ทุกคนก็เอ่ออย่าลืมนอนกันวันนะครับผมฝันกันวันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> กดผิดด้วยเล่นซากุระเฉยนะครับ อีกไม่นานครับผมเราจะเป็นนินจาเต็มตัวให้ได้เลย กากจัดอยู่อยู่แรงแรงบอลอยู่เลย <laughs> เจอกันครับผมเจอกันครับ